ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผม
แถวๆนู้นมั้งครับแถวๆนู้นอะไรสักอย่าง
ก็ขอ ตบมือให้กับน้องที่จะเกิดออกมานะครับผมนี่
กี่เดือนแล้วครับกี่เดือนแล้วครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
กี่เดือนแล้วครับ
อ๋อ4 เดือนครับ
สี่เดือน 4 เดือน
4 เดือน ผู้หญิงผู้ชายครับ
เขายังไม่ให้บอกครับ
อ๋อแต่รู้แล้วคุณเจมส์รู้แล้ว
ตอนแรกเขาก็ไม่บอกผมครับแต่ผมไปแอบรู้มาทีหลัง
อ๋อ แอบรู้มาแล้ว
ครับผม
เอางี้เรามาทายกันดีกว่าฮะคุณก้อง
เอาทายกันวันนี้เลยเหรอครับ
เดี๋ยวเล่น โอเคอีก5 เดือนนะครับผมก็คุณเจมส์จิก็ มี ความผูกพันกับรามา
ครับจริงๆก็เคยไปช่วยงานตั้งแต่ตอนที่เข้าวงการแรกๆอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
แล้วเราก็แบบว่าก็ช่วยงานทางรามามาเคย
แต่เห็นว่าคุณแม่ก็คลอดคุณเจมส์จิที่รามาด้วยใช่ไหมฮะ
อ๋อ ผมคลอดที่พิจิตรเลยครับอาจจะไม่
อ๋อ
ครับ <laughs> อยู่ห่างห่างไกลนิดหน่อยครับผม
อ๋อโอเคครับ
ครับเกิดที่พิจิตร
ไม่เป็นไร นะฮะพิจิตรกับรามาอยู่ไม่ไกลจากกันมาก
ใช่ใช่ครับ
เมืองไทยเหมือนกันนะครับ
นั่งรถได้ครับไม่นานมาก
ครับผม ส่วนคุณรัดเกล้านี่มีความผูกพันกับรามามากอันนี้ผมทราบมา
เพราะว่าบ้านใกล้ในบรรดาทุกท่านคิดว่าน่าจะบ้านใกล้โรงพยาบาลรามาที่สุดค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เห็นว่า เมื่อหลายปีก่อนเส้นเสียงก็ไปรักษาที่นี่ด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะเมื่อ10กว่าปีที่แล้วค่ะก็เคยมีปัญหาเส้นเสียงก็มีโอกาสได้ไปรักษากับคุณหมอที่โรงพยาบาลรามาด้วยค่ะแล้วก็ท่านก็ดูแลแล้วก็นอกเหนือไปจากนั้นก็
ครับผม
เพื่อนรักเป็นคุณหมออยู่ที่
ครับ
โรงพยาบาลรามาค่ะก็
อืม
เพื่อนอยู่แผนกสูค่ะ
แผนกสูเหรอครับนี่ก็ตรวจผมได้ไหม
เราเพื่อนเป็นผู้หญิงค่ะ สูไป ตรวจแบบ
คุณเล่นคุณเล่น
มะเร็งปากมดลูกอย่างนี้
เอามะเร็งปากมดลูกเลยเหรอฮะ
ค่ะ จะดีเหรอคะพี่
ไม่ดีไม่ดี
ค่ะ
โอเคโอ้โห
แล้วก็ เนื่องด้วยบ้านใกล้อะค่ะคุณป้าก็จะรักษา
บ้านใกล้ แต่ว่าไม่ใช่เพราะบ้านใกล้หรอกเพราะคุณภาพดี
ด้วยค่ะแล้วก็คุณป้าก็รักษาที่โรงพยาบาลรามาคุณแม่ก็ทำฟันที่โรงพยาบาลรามาแล้วก็ที่สมเด็จพระเทพ
ใช่ไหมฮะ มีใคร ในครอบครัวที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับรามาบ้างไหมฮะ
ไม่มี
ไม่มี ก็ต้องขอบคุณรามานะครับผม
ใช่ค่ะ
ส่วนคุณโจ๊กนี่แน่นอนเลยผมจำได้เขาเล่าให้ฟังว่าตอนก่อนที่เขาจะคลอดมาเนี่ย เขาไปเข้าฝันคุณแม่เขา ใช่ไหม ว่าจะขอให้มาคลอดที่นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ในตอนนั้นไปเข้าฝันยังไงบ้างครับคุณโจ๊ก
ว่าอยาก ฉันจะเกิดเป็นลูกเธอนะ แล้วถ้าคลอดขอคลอดรามาได้ไหม
ฮะ
แต่ว่าแม่บอกว่าไกลไปหน่อยเพราะ อยู่พิษณุโลก
อ๋อ นะ แต่ถ้ามาได้ก็มาแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็เลยยอมเกิดที่นั่นครับ
ยอมเกิดที่นั่นอย่างนี้ถ้ามีโอกาสหน้าถ้าจะต้องมีลูกอีกคน
ไม่รีบครับ
ไม่รีบ
ครับผม
โอเค
เดี๋ยวรอ ชาติหน้าไม่ต้องรอขนาดนั้นครับ
ไม่ต้องรอขนาดนั้น
ลูกผมก็มี
เดี๋ยวรอลูกคุณ
อ่า
นะ
หมายถึงลูก
เมื่อไหร่ฮะ
หมายถึงลูกผม ท้องเหรอครับ
ยังไม่ได้แต่งงานยังเรียนหนังสืออยู่
อ่า ได้ครับเดี๋ยวมีโอกาสก็ไป
นะฮะ
นะฮะ
ยังเด็กอยู่ไม่เอานะคุณฮะ ผมเนี่ยเองนะครับเพิ่งไปใช้ บริการที่โรงพยาบาลรามามานะครับรู้สึกว่าดีใจมากนะครับเพราะทราบมาว่าโรงพยาบาลรามาธิบดีนี้กำลังมีอาคารแห่งใหม่ซึ่งนอกจากจะรองรับผู้ป่วยได้เต็มศักยภาพแล้วยังออกแบบคำนึงถึงผู้สูงวัยด้วยนะครับที่เหลือผมขออนุญาตให้คุณต้องเหน่งเป็นคนจัดการต่อดีกว่า
ก็คำนึงถึงผู้สูงวัยตั้งแต่การออกแบบนะคะให้ความสะดวกต่อการเคลื่อนย้ายไปจนถึงการรวมห้องตรวจผู้ป่วยนอกทุกแผนกไว้ใกล้กันเพื่อให้ผู้ป่วยสะดวกเวลาที่จะต้องหาคุณหมอหลายๆแผนกก็จะได้สะดวกสบายมากขึ้นไม่ต้องเดินไปไกลหลายตึกค่ะ
อื
โอ้นี่เป็นเรื่องที่ดีนะครับ
ม นะครับแล้วคุณหมอก้องไม่ทราบว่า
เป็นความสะดวกที่เวลาผู้ป่วยไปแล้วสะดวกมากครับ
นะ ไม่งั้นจะต้องเดิน
ใช่ไหมครับแผนกนี้อยู่ชั้นนี้แผนกนั้นอยู่ตึกนี้แผนกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้โอ้โหคนไข้ไปแล้วสะดวกเลย
ตึก ฮะ ไม่ทราบว่าคุณหมอก้องพอทราบไหมครับว่าเขาจะมุ่งเน้น
ครับ เขามุ่งเน้นหัวใจไปที่3ส่วนครับ
ครับผม
ส่วนที่1เนี่ยนะครับเป็นเรื่องของการ รักษาผู้ป่วย
อืม
ส่วนที่2เนี่ยเป็นเรื่องของการสอนบุคลากรทางการแพทย์
อืม
และส่วนที่3คือการวิจัยครับ
อืมซึ่งสุดยอดมากๆเลยนะครับผมเลยอยากจะขอให้คุณเจมส์จิเนี่ยนะครับเป็นคน <laughs> คือผมอ่านแล้วมันตามันเบลอ ผมเน้นส่งลูกอย่างเดียว
ครับ
นะฮะช่วยอ่านแถบสีเหลืองด้วยนะ
ได้ครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับมาสนับสนุนโครงการนี้เพื่อที่คนไทยทุกๆคนนะครับจะได้รับการดูแลการบริการทางการแพทย์อย่างดีครับผม
อืม
อืม
เอาละครับ
ครับ
ตอนนี้ผมคิดว่าทุกคน คงจะพร้อมที่จะสนุกด้วยกันแล้วใช่ไหมครับพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วอยากทราบว่ามีที่นี่นะครับมีใครคิดว่าหัวใจตัวเองเนี่ย อายุ ต่ำกว่าเท่าไหร่ดีครับพี่ก้อง
ผมมองจากหัวใจมองไม่ออกแต่เท่าที่ผมดูไปเนี่ยก็30ปลาย
30 ปลาย
30ปลายๆ
ๆครับ
ครับ
ไม่ถึงนะผมดูไม่หลายคนนั่งข้างหน้าไม่ถึง
ดูไม่ถึงนะ 30ต้นๆนะ
อันนี้แถวหน้าบอกว่า 20 ครับ20ต้นๆใช่ไหมครับต้น
ฮะ 20ใช่ไหมครับ
แถวแถวหน้า 20 ปลายแล้วผมว่าแถวกลางๆอ่ะประมาณ30กลาง
20 ต้นๆ30ปลาย
ถอยนู่นไปนู่นเลยนี่ ไม่เกิน40
ไม่เกิน 40โอเค
อืม
ครับ
ผมเลยอยาก
ไม่มี แถวนี้ไม่มี50เลยนะฮะ
จะ
อ๋อ
ไม่มีนะครับ
ไม่มีเลยฮะ
ดังนั้นเราต้อง ช่วยกันโชว์ศักยภาพนะครับ
ฮะ
ว่าเรายัง ใช่ไหมฮะคุณโจ๊ก
แน่นอนครับเพราะเรายังมี ทีเด็ดเหลืออยู่ครับ
โอเคหมายถึงว่าให้โชว์ให้ท่านผู้ชมโชว์ศักยภาพของตนเอง
ขอโทษครับผมฟังไม่ดีเท่าไหร่
คือ
ด้วยกัน
เรากำลังจะบอกว่าในช่วงต่อไปนี้นะครับ
ลุกขึ้นมาเต้น
อ๋อ
เราจะเล่นแต่เพลงสนุกสนุกอยากจะชวนน้องๆวัยรุ่นทุกคนที่อยู่ที่นี่ขึ้นมาเต้นกันมาสนุกกันผมเชื่อว่า
นะครับ ใครอยากให้ พี่ก้องเรียกน้องมันก็ลุกขึ้นมาแล้วกันนะฮะ
ฮะ ผมเชื่อว่าทุกคนยังไม่มีปัญหาข้อเข่าหรือปวดเอวใดๆทั้งสิ้น พร้อมที่จะมาสนุกกับพวกเราอย่างแน่นอน ใช่ไหมครับวัยรุ่น
เย้
นี่